คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปดูอีกหนึ่งคดีที่สังคมให้ความสนใจนะคะเป็นคดีของสามตำรวจค่ะไปก่อเหตุไล่ยิงและทำร้ายห้านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะล่าสุดนี่ศาลพิษณุโลกสั่งจำคุกสามนายตำรวจแบบไม่รอลงอาญาด้วยค่ะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ
ครับ
สิบแปด มีนาคมปีที่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกค่ะตำรวจสามนายขับรถไล่ยิงนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามห้าคนและก็ยังทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสนะคะซึ่งนักศึกษาทั้งหมดก็เรียนอยู่ชั้นปีที่สามสาขารัฐศาสตร์นักศึกษาทั้งหมดนี้ไปยื่นฟ้องตำรวจสามนายก็คือสิบตำรวจเอกสุบินนุชขำร้อยตำรวจโทธนาคารชัยพิพัฒน์และร้อยตำรวจเอกวุฒิพัฒน์บัวอุไรทั้งหมดนี้สังกัดกลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะก็ตกเป็นจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่สามฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกักขังหน่วงเหนี่ยวและข่มขืนจิตใจผู้อื่นล่าสุดมาวันนี้นะคะทางศาลจังหวัดพิษณุโลกออกนั่งบัลลังก์พิพากษาให้จำเลยมีความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายและมีอาวุธสั่งให้จำคุกคนละหนึ่งปีส่วนความผิดฐานทำร้ายร่างกายจำคุกจำเลยที่หนึ่งเป็นเวลาสิบเอ็ดเดือนจำเลยที่สองจำเลยที่สามคนละแปดเดือนไม่รอลงอาญาแต่ว่าอนุญาตให้ประกันตัวระหว่างยื่นอุทธรณ์นะคะซึ่งตำรวจทั้งสามนายนี้ค่ะผู้บังคับบัญชาก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าเหตุการณ์นี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมีกล้องจากหน้ารถสามารถบันทึกภาพไว้ได้นะคะ
ครับ